สวัสดีครับ วันนี้สวนโชคสมบูรณ์เกษตรอินทรีย์ จะมา ทำการขยายโดยการเลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากใบทองหลางนะครับ ซึ่ง เราจะใช้ใบทองหลางน้ำก้านแดงนะครับนั่นคือมีหนามใต้ใบนะครับ วันนี้ก็ดังภาพนะครับ เราก็จะมา สับหรือมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆ นิดหนึ่งนะครับนะ แล้วก็ เราก็จะมีใบทองหลางนะครับจำนวน 25 ใบหรือ 25 กรัมนะครับ แล้วก็ใช้น้ำสะอาด 1 ลิตรนะครับ แล้วก็ใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากใบทองหลาง หรือโรโดแบคเตอร์แคปซูลาตัสนะครับจำนวนประมาณ 200 ถึง 250 ซีซีนะครับ ต่อน้ำ1ลิตร แล้วก็ใช้ขวดสะอาด ขนาด 1 ลิตรครึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะดำเนินการนะครับ ใช้ใบทองหลางน้ำก้านแดงที่เห็นนี่แหละครับ ทำการชั่งก่อนนะครับ เราก็ใช้ตาชั่งดิจิทัลนะครับ ใส่ลงไปนะครับ 25 กรัม นะครับ โอเคนะครับ 25 กรัม แล้วก็เราก็จะทำการนำมาใส่ในขวดน้ำที่สะอาดนะครับ ใส่ในขวดน้ำที่สะอาด นะครับ ใส่ลงไป ใบทองหลางเราก็ทำการล้างน้ำอย่างสะอาดแล้วนะครับ ครับทั้งใบทั้งก้าน กิ่งก้านแดงๆเราสับ ใส่ไปได้หมดนะครับ เราจับสับใส่ไปได้หมด เรียบร้อยนะครับ 25 กรัมนะครับ ขั้นตอนต่อไป เราก็จะใช้หัวเชื้อโรโดแบคเตอร์นะครับ ซึ่งมีขนาดมีสีแดงนะครับ ใส่ลงไปโดยใช้เบเกอร์ในการตวงนะครับ ขนาด 200 ถึง 250 ml นะครับ เราใช้ 250 เลือกที่ 250 ml นะครับ ครับ แล้วก็ใส่ลงไปในใบทองหลาง ครับ ก็ เขย่าเขย่าเขย่านะครับ ตามด้วยน้ำ1 ลิตรนะครับ เป็นน้ำสะอาดเป็นน้ำดื่ม น้ำประมาณ1 ลิตรนะครับ ก็จะ เกือบเต็มขวดเว้นช่องว่างไว้นิดนึงนะครับ ไว้เป็นที่เก็บแก๊สนะครับ ก็ เป็นที่เรียบร้อยปิดฝาได้เลยครับ ปิดฝาแล้วก็ทำการเขย่า เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากใบทองหลางขนาด 1 ลิตรครึ่งนะครับ ใช้ หัวเชื้อมา 250 ml นะครับ แล้วก็ไปไว้ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเก็บไปไว้ในที่ร่มนะครับ โดนแสงตอนเช้าๆได้ครับ แต่ไม่ร้อนนะครับ ชอบแสงแต่ไม่ชอบความร้อนนะครับ ก็ เราจะไม่นับว่ากี่วันนะครับ เราจะดูสีนะครับ เมื่อสีแดงเข้มนะครับ ก็สามารถจะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ โดยผสมน้ำ1 ต่อ 100 ลิตรนะครับ ฉีดพ่นตอนเย็นนะครับ เนื่องจากเป็นเชื้อจุลินทรีย์ที่มีชีวิตนะครับ ประโยชน์ ก็คือทำให้พืชมีสีเขียวช่วยสังเคราะห์แสงนะครับ ใบผักมีคุณสมบัติกรอบนะครับ รสชาติอร่อยนะครับ แล้วก็ คุณสมบัติในการเร่งรากพืชนะครับ ก็สามารถจะผสมน้ำ1 ต่อ 100 ลิตร ราดไปที่โคนต้นนะครับ หรือฉีดพ่นที่ใบ ในตอนเวลาเย็นนะครับ ก็ ทำให้พืชของท่านมีความงดงาม แล้วก็เจริญเติบโตได้อย่างดีนะครับ ลดต้นทุนการผลิตนะครับ โดยใช้ใบไม้มาทำจุลินทรีย์นะครับ ก็ลองไปทำดูกันนะครับ สวนโชคสมบูรณ์เกษตรอินทรีย์ก็ขอ จบการนำเสนอสำหรับวันนี้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ